สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เต้น ณัฐวุฒิสุดทน ฟาดปั่นดีลลับทุกวัน ถามดังๆประเทศนี้ ตั้งรัฐบาลได้ทีละกี่ชุด วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรณีที่นายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ อดีตนักการเมืองได้ออกมาโพสต์ดีลลับรัฐบาลใหม่ ไม่มีก้าวไกล โดยจะมีพรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา และสวซึ่งจะทำให้จำนวนเสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง โดยได้ออกมาระบุว่ามีดีลลับที่ฮ่องกง ดีลลับสิงคโปร์ ดีลลับลังกาวี รวมถึงล่าสุด มีภาพนายเศรษฐาทวีสินไปโผล่ร่วมเฟรมกับนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ในแมตช์ส่งท้ายของทีมเลสเตอร์ที่ประเทศอังกฤษ จนเกิดกระแสกระพือกันไปทั่วว่าเป็นดีลลับอังกฤษอีกหนึ่งดีล ล่าสุดนายณัฐวุฒิใสยเกื้อ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยทวิตข้อความว่า ดีลลับฮ่องกง ดีลลับสิงคโปร์ ดีลลับอังกฤษ ดีลลับลังกาวีและอื่นๆ ประเทศนี้ตั้งรัฐบาลได้ทีละกี่ชุด มันจะดีลอะไรกันได้ทุกวี่ทุกวัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ